สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซไทยลาวเมื่อสุดสุคนวันนี้เป็นวันที่20ตุลาคมปีพศ2567ตอนนี้ป่าต้นกําลังย่าง,งาอยู่ในถนนประเทศที่กาลังพัฒนาม่าต้นอยางหเห็นความสะอาดที่คลิปพี่น้องเห็นไปหวังต้นคลิปนั่นก็คือคลิปที่ประเทศย่างด้อยพัฒนาอยู่ทุกคนแปบบลว่าจดงาสวัสดีครับหนุ่มลาวพูดหมดเปลือกว่าประเทศไทยซอบเก็บรักษา แต่ไม่ใส่ขยะถุงพัาติสวัสดีและสบายดีทางพ่อแม่พี่น้องฟังลาวฝั่งไทยเนาะมอนี้กลัมาพบมาพบกันคือเก่ากับช่องพื้นบ้านชาแนลมือนี้เบายอดเองมีเรื่องราวจะมานําเสนอเนาะเป็นเรื่องราวของหนุ่มลาวรีวิวถนนความสะอาดของประเทศไทยนะซึ่งคลิปนี้เนาะบายอดจะนําคลิปวิดีโอมาให้ทุกคนได้เบิกนะซึ่งคลิปนี้บายอดก็ได้มาจากช่อง เบาวต้นชาเนลเนาะถ้าหากว่าผู้ใดอยากเข้าไปติดตามและรับชมก็สามารถเข้าไปในช่องผู้ใดเนาะซึ่งมื้อนี้เฮาก็ขออนุญ,ญาตทั้งไอ้ชายเฮาเนาะได้นําคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและเบิ่งกันเนาะว่าในการถ่ายทอดในการเล่าเรื่องเนาะในการรีวิวจะเป็นได้ใดเนาะในการที่แบบว่าความรู้สึกของเพิ่นเลยเนาะแบบว่าเห็นความสะอาดของถนนประเทศไทยพี่น้องเพิ่นรู้สึกจังได้ และเป็นยังคือว่าอยู่ในสถานะแปลว่าประเทศที่กําลังพัฒนา,นาแต่ว่ามันไปไกลเนาะมันไปไกลกว่าประเทศพัฒนาอื่นๆเนาะเพราะว่าประเทศไทยนี่สุดยอดแล้วเนาะเดี๋ยวมันี้เบายอดกัจะพาทุกคนไปที่ตาเลยครับชมพ้อๆไปกันเลยครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอซ ทยเราเมื่อสุขสุขคนวันนี้เป็นวันที่20ตุลาคมปีพศ2 5 6 7ตอนนี้บ่ต้นกําลังย่างอยู่ในถนนประเทศที่กาลังพัฒนาบ่ต้นอยงหงเห็นความสะอาดที่คลิปพี่น้องเห็นไปหวังต้นคลิปนั่นก็คือคลิปที่ประเทศย่างด้อยพัฒนาอยู่ทุกคนแบบว่าจัดงานแ,บบแล้วสวัสดีพญาเต็มถนนแบบว่า่ามีคนเก็บคนกว่าเลยบ่ต้นอู่บนห่ประเทศใดเนะาะบ่ต้นเห็นในคลิปวิดีโอก็มาให้ พี่ให้น้องได้เบิกกว่าบ่ฮู้ว่าประเทศใดแต่บาต้นอยางให้เบิงความสะอาดความสวยความงามของถนนประเทศที่เพิ่นกำลังพัฒนาทุกคนเป็นยังเพิ่นจริงไม่ว่าถนนเพิ่นคือสะอาดแท้ทั้งทั้งทีร่รถก็ร้ายผู้คนก็ร้ายชุมชนแออัดแต่ว่าขยะอยู่ในถนนบ้านเพิ่นแม่นบ่มีเลยทุกคนสะอาดสะอาดนี่คือวันอาทิตย์นาะเป็นวันขกบ่อนของใครหลายๆคนเพราะว่าเพื่อปลูกฟังทุกคนเพื่อปลูกฟังตั้งแต่ อน,น้อยๆตั้งแต่เรียนอนุบาลหรือว่าตั้งแต่ยังบริข้าโรงเรียนเลยเพราะว่าให้หักษาความสะอาดบอกว่าถนนคนทางสวนสาธารณะหรือว่าอยู่บ้านอยู่เ,เ,พพเพื่อนเพื่อนกับปลูกฟังลูกลานเพื่อนกันนี่ทุกคนกะเข้าไปเห็นแบบว่าถนนเพื่อนกับสะอาดแบบนี้ทุกคน ประเทศที่เขาจะกำลังพัฒนาเขาพัฒนาตั้งแต่ต้นๆเลยคือพัฒนาจากจิตสำนึกหรือว่าปลูกจิตสำนึกปกลูกฝังลูกหลานให้หกษาวความสะอาดให้พัฒนาตั้งแต่หัวจิตหัวใจโมแมนสิพัฒนาทางนั่นเนาะพัฒนาทั้งหัวจิตหัวใจพัฒนาทางความผิดชอบพัฒนาทางด้านแนวคิดประเทศเพป็นจริงพัฒนาก้าวหน้าไปเนาะ แต่บางประเทศความคิดยังบม่พัฒนาและเชียงยังไปพัฒนาประเทศศาสตร์บ้านเมืองเสริมกันแตกต่างครับประเทศหรือว่าบ้านเพื่อนร้ายทุกคนเนาะนี่บรตสนคืออยากให้เบิ่งอันนี้ซอยในหมู่บ้านทีุ้กคนซอยในหมู่บ้านโมมีเศษขยะโนม,มีแต่ใบไม้ที่เพิ่นปลูกไว้ทุกคนที่เพิ่นปลูกไว้คือประเทศไทยเพิ่นหักแบบว่าซิ่งแลดล้อม ปลูกต้นไม้แบบนี้เหตุให่ยอากาศกับเย็นทุกคนเห็ุห่อากาศเย็นเศษกระดาษทุงพลาสติกหรือว่าเศษอาหารนี่แม่นหายากทุกคนหายากที่สุดนี่บ้านบ้านเรือนหรือว่าที่พักอาศัยของอคนอยู่ในประเทศไทยสะอาดให้มาทุกคนสะอาดสุดยอดความสะอาดนี่เพิ่นสิปุ๊ต้นไม้แบบนี้นี่คือว่าประเทศไทยทุกครัวเรือน ถูกขอบครัวเพิ่นรักในการปลูกทุกคนบอกว่าต้นไม้ประดับบอใบกะเพราบอรหรือต้นยังเพื่อนมาปลูกเมื่อนี่นี่คืออยู่ในอ่ากุ้งเนาะคืออยู่ในกุง้งแต่ต้นไม้ลายขนาดนี้เพิ่นหักษาต้นไม้แต่บอหักษาขยะเด้อทุกคนเอ้อเพิ่อนเก็บต้นไม้ไว้แต่เพิ่อนบบเก็บขยะเกื่อนถนนคืออ่าคลิปที่เขาเห็นหลายๆคลิปเนาะอยู่บางประเทศ นี่คสะอาดน้องบาเนเด้วนี่แหละสิ่งที่เ่าต้นอยากให้เห็นว่าประเทศที่กำลังพัฒนาเพิ่นเริ่มต้นจากพัฒนาจากจุดใดเนาะเพิ่นเริ่มต้นพัฒนาจากปุกจิตสํำนึกของคนในชาติเยาวชนเด็กน้อยหรือว่านักเรียนนักศึกษา ถ้าทุกคนมีจิตสำนึกทุกคนกบ,บสีบอ่อถิ่มขยะแบบว่าสะทายควรทิ่มลงถังคือว่าประเทศไทยเนี่ยทุกคนอีกสิบปีข้างหน้าบอต้นคิดว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนาะ แต่ตอนนี้กําลังพัฒนาแต่ว่ายั่งได้ขนาดนี้แหละทุกคนยังได้ขนาดนี้เนาะประเทศได้ที่มีกฎระเบียบหรือว่าสามัญสำนึกประเทศนั้นสิเจริญต่อนหน้าไปยกตัวอย่างคือประเทศญี่ปุ่นเนาะเรื่องกฎระเบียบเรื่องวินัยนี่ยกให้ประเทศญี่ปุ่นเลยเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วจริงเขาจริงได้เห็นพลุ่งพลัประเทศญี่ปุ่นนีิ่นเจริญเจริญลำหน,าน้าเป็นหลาย กว่าประเทศในโลกอันนี้คือถนอนในในหมู่บ้านทุกคนถนนในหมู่บ้านของของในประเทศไทยเพิ่นกับปูคอนกรีตนะทุกคนเพิ่นปูคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดีด้ว่บว่าสิปูคอนกรีตและบ่ได้เสริมเหล็กนะทุกคนปูคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดีเลย น,นนี่คือ,อความลุ่งเรื่องเลยกับสีวิลัยก,การพัฒนาของประเทศไทยทุกซอกทุกซอยทามว่าหาทางดินแดงมีบ่อยอยู่ในกรุงเทพหานะครบ่อตน้นว่าหายากเนาะเลาะหาเป็นอาทิตย์กระบเเห็นเราทางดินแดงเนาะมีแต่ปูคขกีดแบบนี้มดคนกีดยามาต้อยเนาะนิดคนคอนกีดเสริมเหล็ก ทุกซอกทุกซอยนี่คือประเทศไทยนะสหรับที่นี่เราต้นกันคาราพีรันหองไปเพียงเทาง่านี้สวัสดีครับ